Hi สวัสดีค่ะ everyone มีคนถามมาเยอะนะคะว่า เออทำยังไงนะคะ นวดหน้ายังไงให้แบบ ให้หน้านะคะ ให้หน้าตึง เออ อันนี้ไม่ได้ว่าแบบมาอวยยศให้ตัวเองอะไรนะคะ แค่ส่วนหนึ่งนะคะของการทำยังไงให้หน้าของเราเนี่ยนะคะ มาแบบกระชับนะคะ หรือสามารถช่วยอย่างน้อยนะคะ ก็คือสามารถลดริ้วรอยนิดนึงได้นะคะ อย่างน้อยๆเลยเนี่ย สิ่งที่ต้องมีนะคะ ติดบ้านไว้เสมอด้วยความที่ไปเรียนมานะคะ จบหลักสูตร เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูนะคะ มันจะมีใบเขาเรียกว่าใบ cert นะคะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ จบหลักสูตรสปาหน้ามานะคะ อ่ะทีนี้นี่คือเคล็ดลับค่ะ นี่คือหนึ่งในเคล็ดลับของการหน้ากระชับนะคะทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ คือกัวซานั่นเอง นี่คือหินกัวซานะคะ หินหยกกัวซาแท้นะคะ คือหินหยกกัวซาแท้เนี่ยมันจะเย็นทุกคนนะเนี่ยมันจะเย็นมากเลย ทุกคนสามารถเอามานาบหน้านะคะ แนบหน้านะคะ หรือเอามาใช้นะคะ เนี่ยในการลดริ้วรอยนะคะ ทุกคนสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่า oil นะคะ มาทาที่หน้าก่อน แล้วก็นี่สามารถใช้กัวซานะคะ คลึงไปเลยค่ะ เนี่ยตามรอยนะคะ คลึงไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคลึงไปเลยค่ะ โอ้ย แล้วทุกคนดูสิคะว่าหยกเนี่ยเขาเจียมาแบบ เพื่อเหมาะกับการใช้กับหน้าโดยเฉพาะเลยนี่ นะคะ นอกจากหินหยกไม่พอนะคะ เรามีหินอะไรอีกมาดู นี่เราเรียกว่าหิน หินอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ ที่ถ้าเขาไปร้อยเป็นลูกปัดน่ะ มันจะมี อันนี้เป็นกับแสงนะคะ ความจริงมันจะมีสีเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เป็นหินที่เขาบอกว่า ใช้ดีเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ ด้านความรัก นี่ก็กัวซาเหมือนกัน แต่เขาเรียกหินอะไรสักอย่างอะที่เป็นหินสีชมพู หลักสำคัญเลยนะคะทุกคน แรงโน้มถ่วงของโลกของเราเนี่ย มันสามารถทำให้ทุกอย่างอะดิ่งลงมาใช่ไหมคะแม้กระทั่งหน้าเรา รอยเหี่ยวย่นต่างๆก็เหมือนกัน ถ้าเราล้างหน้าไม่ถูกวิธี ลูบลงมากๆนะคะ หรือขยี้หน้าขยี้ตามากๆนะคะหน้าเราเป็นรอยเหมือนกับที่เราปฏิบัติทุกวันค่ะ แต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือ เวลานวดหน้านะคะให้ใช้หินนะคะ กวาดมันขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนการยกกระชับแหละทุกคน อันนี้ไม่ได้บอกว่าใช้แค่กัวซาแล้วหน้าเราจะเด้งนะคะ ตรงแก้มเป็นสิวนิดนึงก็ไม่ต้องไปโดนมัน จะบอกว่ามันก็คือ หินกัวซาเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเฉยๆนะคะ นี่มีรอยตรงไหนก็ลูบไปตรงนั้นนะคะ เป็นหนึ่งตัวช่วยเฉยๆนะทุกคนไม่ได้บอกว่าใช้หินแล้วแบบน่าจะเด้งเลยนะคะมันมีวิธีเยอะนะคะ นอกจากหินแล้วเนี่ย มันมีอีกหลายวิธีทุกคนนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาแชร์ให้ดูอันนี้คือหนึ่งในวิธีที่เราใช้เป็นประจำเฉยๆนะ แล้วเดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคอีกเยอะแยะมากมายทุกคนนะคะ มานวดหน้ากัน แต่อย่างที่บอกทุกคนถ้าเกิดเราทำแค่แบบ คือทำไม่เป็นวินัยนะคะเหมือนการออกกำลังกายถ้าเราไม่ออกกำลังกายให้เป็นประจำทุกวันนะคะแล้วจะหวังให้ร่างกายกลับมาแบบแข็งแรงสมบูรณ์ก็เป็นไปไม่ได้ การนวดหน้าเหมือนกันนะคะถ้าอยู่ดีๆนึกอยากทำเรามาทำแต่ปล่อยให้หน้าเหี่ยวไปแล้วประมาณครึ่งศตวรรษนะคะก็ไม่สามารถที่จะกู้หน้ากลับคืนมาได้เหมือนดิฉันนะคะ ก่อนหน้านี้คือมีวินัยในการแบบทำหน้ามากแต่ทีนี้พอวัยใกล้จะ40แล้วเพิ่งมาเห็นสภาพของตัวเองนะคะตอนนี้ก็หันมาออกกำลังกายแล้วก็ มากลับมาดูแลหน้าตัวเองมาออกกำลังกายให้หน้านะคะหน้าของเราก็คือกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งนะคะถ้าไม่ออกกำลังกายเหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่น เหมือนร่างกายอ่ะคุณก็ไม่สามารถมายกหน้าให้กระชับได้นะคะ ดังนั้นเหมือนกันค่ะหน้าก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งของร่างกายเราเราก็ต้องดูแลให้เป็นประจำตอนนี้ทำมาได้1อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะเพื่อไปงานแต่งน้องก็ต้องเลิศๆปังๆเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ